MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในรายการ Nevernun นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในโลกพ่อมดกันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามาในโลกพ่อมดนะครับก็เหมือนจะหมดอีเวนต์ของฮาโลวีนแล้วนะครับก็เขาได้เปลี่ยนฉากหลังนะครับให้กลับมาโลกเดิมแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะทุกคนน้ำยาบินกันอีกเช่นเคยทุกคนเพื่อที่จะไปท่อง map นะครับดูเหมือนว่า สุสานยังอยู่นะครับสำหรับ quest หัวกะโหลกมันต้องใช้สุสานนะครับก็ให้ทุกคนไปล่าหัวกะโหลกได้เหมือนเดิมเลยนะครับให้ทุกคนไปล่าผีเพื่อที่จะหาหัวกะโหลกได้นะครับ ดูเหมือนว่าผีตัวนี้ก็ยังอยู่นะทุกคนเป็นบริษัทกำจัดผีนะครับอันนี้นะถ้าอีเวนต์หมดไปแล้วไอเทมนี้เรายังหาได้นะครับส่วนไอเทมที่หาไม่ได้ก็คือฟักทองนะทุกคนนี่นะครับส่วนไอเทมผีเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะหานะครับบริษัทกำจัดผีมันจะย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับนี่นะครับ Ghostbuster เนี่ย คนที่คอยกำจัดผีนะครับให้กับโลกพ่อมดของเรานะครับนี่นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ก็มาทำได้ตรงนี้นะครับก็โลกเรากลับสู่ยุคเดิมแล้วนะทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าอีเวนต์ฮาโลวีนหมดแล้วนะครับท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นแล้วนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลของอีเวนต์ฮาโลวีนดูเหมือนว่าจะหายไปแล้วนะครับไอของรางวัลเนี่ยจะเป็นของ rare หมดเลยทุกคนโอ้โห โอเค ทุกคนก็ของตกแต่งอะไรก็หายไปหมดแล้วอะนะครับกลับสู่ยุคเดิมแล้วโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปก็ตรงนี้ก็ยังมีสุสานเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากทุกคนอัปเดตนี้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีเวนท์ที่เราได้มานะครับมีของอะไรที่มัน rare บ้างนะครับสำหรับของอีเวนต์นะทุกคนนี่นะครับเป็นหม้ออีเวนต์นี้ก็สำหรับตอนนี้นะครับหม้อนี้น่าจะ rare ไปแล้วทุกคนนะครับหม้ออีเวนต์ฮาโลวีนถ้าใครได้เล่นช่วงนี้ก็จะได้หม้อ rare ไปเลยนะครับ อาจจะมีอีกทีนึงปีหน้าเลยหรือเปล่านะครับปีหน้าอาจจะเปลี่ยนหม้อก็ได้นะครับอาจจะเป็นของ rare ไปเลยทุกคน ใครที่มาเล่นหลังจากช่วงฮาโลวีนก็จะไม่มีของพวกนี้นะครับของพวกนี้จะกลายเป็นของ rare ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูมาวินซอมบี้ก่อนนะครับนี่ของ rare มาแล้วนี่นะครับสำหรับใครที่นะครับยังไม่ได้ก็ยังหาไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องรออีเวนต์ในช่วงปีถัดไปเลยนะครับสำหรับอัปเดตตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีประมาณนี้ทุกคนนะครับก็คือการกลับสู่ยุคเดิมของเรานะครับก็พูดคุยกันมาได้ทุกคนสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามีอะไรใหม่นะครับก็คือจะเป็นหมดช่วงนะครับช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเพชรเราจะครบ 2,000 แล้วด้วยทุกคนก็แนะนำมาได้นะครับว่าเราจะซื้อไอเทมมันไหนดีนะครับตอนนี้มี 2,001 นะครับถ้า 2,300 เราจะได้เป็นรถนะครับก็แนะนำมาได้นะครับอยากให้ซื้ออันไหนนะครับอันนี้นะครับถ้าคุมอันนี้ก็จะเหมือนน่าจะได้รับพลังของซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ถ้ารถก็ดูเหมือนว่าเราสามารถสร้างรถได้แล้วหมีนี้ทำอะไรได้เนี่ยนะครับอ๋อสามารถขี่สัตว์ได้โอ้ 3,500 อันนี้ก็จะเหมือนจะ เป็นการควบคุมธรรมชาตินะครับถ้าทุกคนอยากแนะนำให้ซื้ออันไหนก็บอกได้นะครับเราเก็บเพชรฟรีมาเยอะแล้วนะครับเราสามารถซื้อได้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูปริศนาข้อความลับนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าทุกคนไอปริศนาใต้โลกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับโอเคเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นอัปเดตใหม่มันต้องน่าจะมีบ้าง ดูเหมือนว่าไม่มีเลยทุกคน ปริศนานี้เหมือนเดิมเลยนะครับดูเหมือนว่าถ้าผู้พัฒนาเกมนะครับรู้แล้วว่าเรารู้ข้อความใต้โลกนะครับเนื้อเรื่องนี้ตัดจบแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยโอ้โหนะครับเนื้อเรื่องแบบว่าใต้โลกนี้ตัดจบแล้วนะครับใต้โลกพ่อมดนี่ไม่มีอะไรบอกแล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตที่เข้ามานะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับก็คือการกลับสู่ยุคเก่านะครับ ก็คือหมดอีเวนต์นั่นเองทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย